คนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องงานปังมากๆเลยค่ะ ทำอะไรก็สำเร็จอย่างที่ใจต้องการนะคะ ลูกน้องก็รัก หัวหน้าก็ดีดีนะคะ เพียงแค่ เราตั้งใจทำงาน เดี๋ยวทุกอย่างจะเหมือนดลบันดาลให้เสร็จง่ายโดยเร็วพลันเลยค่ะ ดวงเรื่องการเงินเนี่ยรวยมาก ปังมาก มีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บนะคะ ถึงขั้นต้องเอาไปบริจาคให้คนอื่นเลยด้วยซ้ำนะคะ ไม่อยากได้เงินก็ต้องได้นะคะ เกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยทรัพย์มีได้อยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆเตรียมเลขเจได้เลยค่ะ ถ้ามีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้เนี่ยจะห่างๆกันนะคะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ต่างคนจะต่างโฟกัสแต่เรื่องงานมากกว่านะคะ และอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยนะคะ แต่อาจจะโดนจับจ้องจากอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการระแวงกันเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังการทะเลาะกันด้วยค่ะ ถ้ายังโสดอยู่เตรียมตัวเฮนะคะ มีคู่นะคะ จะมีคนเข้ามา จะได้คบกันเป็นแฟนด้วยนะคะ จะเป็นคนที่ร่วมหัวจมท้ายช่วยเราคิดนะคะ แล้วก็ทำในเรื่องต่างๆนะคะ จะเจอกันแบบดีมากนะคะ เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้เราได้เจอกันค่ะ เรื่องสุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ต้องระวังในเรื่องของการปวดหัวไมเกรน การคิดมากคิดเยอะนะคะ การนอนไม่หลับได้นะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆหน่อยนะ ไม่ได้ถึงขั้นหนักหนามากมายค่ะ แต่มักจะปวดหัวได้บ่อยๆค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากให้ไปไหว้นะคะ ก็คือพระพิฆเนศค่ะ ไปขอพรท่านให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ปังๆของเราค่ะ